สวัสดีครับ ไม้สะสมไม้ใบ บางกะจะจันทบุรีครับ อี พี นี้ก็ จะพา เพื่อนๆนะครับ มา รู้จัก พืชอีกตระกูลหนึ่งนะครับ เป็น ตระกูลเงินไหลมานะครับ ซึ่งจะมีเงินไหลมาด่างขาวทางด้านซ้ายมือผมนะครับ กระถางเล็กกับกระถางใหญ่เนี่ยจะเป็น เงินไหลมาด่างขาวนะครับ ส่วนกระถางนี้ขวามือก็จะเป็น เงินไหลมาด่างเหลืองครับ นะครับ ก็ วิธีการ สังเกตนะครับ คือช่วงที่ เงินไหลมาด่างขาวเนี่ยเขาออกใบอ่อนนะครับ ซึ่งเพื่อนๆบางคนอาจจะ รู้ไม่เท่าทันนะครับ ก็อาจจะเกิดความผิดพลาดได้นะครับ ครับ นี่ครับ เงินไหลมา ด่างขาวนะครับ ต้นนี้ซ้ายมือนะครับ ใบจะค่อนข้าง ครับใบแก่เขาเนี่ยจะขาวเลยเห็นไหมครับ ส่วนที่มีปัญหานะครับ คือใบอ่อนเขาสังเกตดูดีครับ สีจะออกอมเหลืองนะครับ เห็นไหมครับ อ่านี่คือใบ ใบแก่กับใบอ่อนนะครับ เอามาต้นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ ขวามือจะเป็นใบที่แก่แล้วจะเป็นสีขาวนะครับ ส่วนใบอ่อนเขาจะเป็นสี ออกอมอมเหลืองหน่อยนะครับ อันนี้คือเงินไหลมาด่างขาวนะครับ ส่วน เงินไหลมาด่างเหลืองนะครับ เห็นไหมครับ ใบ อ่อนของเขาก็จะเหลืองเลยนะครับ ยิ่งแก่ก็จะมีความเหลืองที่เข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต้นนี้ถือว่าด่างสวยด่างนิ่งครับผม ไม่ต้องไปลุ้นกันใหม่นะครับ นี่ครับผม ส่วนมิติของใบนะครับ เงินไหลมาด่าง เหลืองจะมีความ ความหนาความมีมิติของเส้น เส้นเส้นใบอะที่ดีกว่านะครับ ดีกว่าเงินไหลมาด่างขาวนะครับ เงินไหลมาด่างขาวก็จะออกบางๆหน่อยนะครับ มิติไม่ค่อยดี นะครับผม นะครับ ก็ ราคาเขาค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ เงินไหลมาด่างขาวจะ ถูกกว่าเงินไหลมาด่างเหลืองนะครับ ความเจริญเติบโต ด่างขาวจะโตเร็วกว่านะครับ ส่วนด่างเหลืองนี่โอ้ เอาการเหมือนกันอาจจะโต นะครับ ก็เป็นวิธีการสังเกตนะครับ <coughs> นะครับอันนี้อีกเงินไหลมาด่างขาวอีกต้นหนึ่งนะครับ ส่วนวิธีการ ปักชำนะครับ ก็ตัด เนี่ยเขาจะมีรากอากาศอยู่นะครับ เห็นไหมครับ มีรากอากาศอยู่นะครับ แล้วก็ตัดนะครับ แล้วก็ไปชำ ครับ วิธีการชำก็ บางคนก็ชำใส่ กาบมะพร้าวแล้วก็อบ ใส่ลูกอบเลยก็ได้ครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือนะครับ นี่ ผมจะชำชำน้ำ นะครับ อันนี้เป็นเงินไหลมาด่าง ด่างขาวครับ นี่ครับ ผมตัดมานะครับ เริ่มมีรากผมก็จะชำน้ำไว้ก่อน นี่ครับ ชำน้ำเพื่อให้รากเขาแข็งแรงนะครับ แล้วค่อยนำไป ใส่ มะพร้าวสับนะครับอีกทีหนึ่งเพื่อให้รากเขาหากินได้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ทำได้หมดครับ จะเป็นอีพิด่างเหลืองนะครับ อีพิเซบูเบอร์สองเนี่ยครับ ผมก็ใช้วิธีชำน้ำ แม้กระทั่งเอ่อ เอนทูเรียมนะครับหน้าวัวใบกัญชาเนี่ยผมก็ใช้วิธีชำน้ำเหมือนกัน ให้ออกรากก่อนแล้วก็ เอาไปชำใส่กาบมะพร้าวครับ โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้คร่าวๆครับ ออสอนวิธีดูเงินไหลมาด่างเหลืองด่างขาวแล้วก็วิธีการ ชำคร่าวๆครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากที่รับชมครับ ไม้สะสมไม้ใบบางกะจะจันทบุรีสวัสดีครับ